สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่นะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันแล้วก็เหมือนเดิมครับ ต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะ ขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้3คู่นี่เป็นบอล ถ้วยในตะวันออกกลางสัก2ถ้วยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งทุกคู่จะมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดยคู่แรกไปดูเฟรนช์ซูเปอร์คัพกันในเวลาตี 1นะฮะและที่คูเวตนะครับ ดูเปเช่ครับวันนี้จะเจอกับทางมักเซยครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมักเซยชนะ 1-0 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เปเช่ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเล่นในดาร์บี้แมตช์ของพวกเขานะครับเอาชนะปารีส FC 2-1 ครับส่วนทางมักเซยเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้น็อง 2-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ <coughs> ขอไปครับ เบเช่เนี่ยจะมีทางอุสมันเดเบเล่เล่นกับทางกอนซาโลรามอสในแนวรุกนะครับส่วนทางมักเซยจะมีเมสันกรีนวูดครับคอยป่วนริมเส้นโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเปียร์อเมริกโอบาเบยองครับก็ต้องบอกว่าเปเช่ออกสตาร์ทปีใหม่ได้ดีนะครับแม้ว่าจะดูทุลักทุเลไปหน่อยแต่ว่าพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมา 6 เกมติดแล้วทุกรายการนะครับส่วนทางมักเซยเนี่ยตรงข้ามเลยครับเปิด ปีใหม่ศักราชใหม่มาก็โดนเลยครับแล้วก็ แสดงถึงความขาดความสม่ำเสมอของทางทีมของทางเดชาบี้ที่ดูต้องมีอะไรแก้ไขอีกพอสมควรนะเพราะฉะนั้นดูมองว่าด้วยศักยภาพและคุณภาพที่ดีกว่าเปเชน่าจะเชือดเอาชนะโอลิมปิกมักเซยได้เลย2-0ครับ คู่ที่2มาดูสเปนิชซูเปอร์คัพรอบ ชิงนะฮะเล่นในตะวันออกกลางเหมือนกันนะครับในเวลาตี 2มาดูแอตเลติโกมาดริดครับทีมตราหมีนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเดียวทางเรอัลมาดริดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแอตเลติโกมาดริดเอาชนะ 5-2 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ครับเกมล่าสุดเสมอทางเรอัลโซเซดัด 1-1 นะฮะส่วนทาง เรอัลมาดริดเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเรอัลเบติส 5-1 เลยนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยตรงกลางจะมีทางอเล็กซ์ไบน่านะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์ซอลลอตครับส่วนทางเรอัลมาดริดจะมีจูดเบลลิงแฮมตรงกลางแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางกอนซาโลกาเซีย เด็กบ้านนะครับก็ต้องบอกว่า ตราหมีเนี่ยค่อนข้างจะผลงานดีนะครับชนะมา4จาก5เกมหลังแต่ว่าพวกเขาเจอแต่ทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าพวกเขาวันนี้ต้องมาเจอทางเรอัลมาดริดที่แม้ว่าช่วงหลังๆเจอกัน ที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะโดนส่วนใหญ่จะเล่นในบ้านของทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะโดนแต่วันนี้เล่นสนามกลาง น่าจะ สนุกครับเพราะว่ามาดริดชนะมา4เกมรวดเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแต่ทีมที่เอาชนะเนี่ยคุณภาพสูงกว่าทีมที่แอตเลติโกมาดริดชนะมา แทบทุกทีมนะครับถ้าแลกกันดูแล้วผมมองว่าเรอัลมาดริดดูคมกว่าและน่าจะเฉือนเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับ2-1ในสนามกลางนะครับคู่สุดท้ายไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในเวลาตี 3ไปดูอาร์เซนอลครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอทางลิเวอร์พูลทีมอันดับ4นะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลชนะ 1-0 เมื่อต้นฤดูกาลนะครับไปดูที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ อาร์เซนอลไม่มีแพ้เลยนะครับชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะบอร์นมัธ 3-2 ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ2ครับเกมล่าสุดเสมอทางฟูลแลมมา2-2โดนนาทียิงประตูบาปในนาทีบาปได้มาโดนนาทีโคตรบาปมากกว่านะในช่วงท้ายนะทำให้เสมอฟูลแลมไปครับ ไปดูที่ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับอาร์เซนอลตรงกลางมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับและหน้าเป้าเป็นวิกตอร์ยูเคเรสครับส่วนทางลิเวอร์พูล โดมินิกโซโบสไลครับเล่นไปทั่วแล้วเป็นตัวหลักและเล่นได้ทุกตำแหน่งนะและหน้าเป้านี้ก็ยังจะเป็นทางโคดี้กักโปครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลทรงบอลดีกว่าชัดเจนนะครับในลีกชนะมา5เกมรวดหลายเกมก็พลิกกลับมาชนะได้ทั้งที่ตามก่อน แล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในเส้นทางที่ไม่น่าเกลียดอะไรมากนะไม่แพ้ใครมา8เกมแต่ว่าหลายเกมรูปเกมดูไม่ดีเอาซะเลยครับและเกมรับเนี่ยดูผิดพลาดง่ายไปหน่อยช่วงหลังๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลมีแค้นด้วยนะน่าจะถึงโอกาสแค่แค้นเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยเกมนี้3-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับเลือกเฟสซูเปอร์คัพนะครับเปเช่ครับจะเอาชนะโอลิมปิกมาเซย 2-0 ครับคู่2สเปนิชซูเปอร์คัพนะครับแอตเลติโกมาดริดจะแพ้เรอัลมาดริด 1-2 และคู่สุดท้ายครับอาร์เซนอลครับจะแก้แค้นเอาชนะลิเวอร์พูล3-1ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ